โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่
ลำดับคิว
วิไลพยาบาลนะครับ ที่ลำปางนะครับกำลังรอ ทำการฉีดวัคซีนซิโนแวคนะครับ เข็มแรกนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อาการข้างเคียงจะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้คน เป็นพันนะครับผมน่าจะรอนานอยู่นะครับ
ทำยกมือเลยนะคะ ส่วนที่ท่านที่รอเรียกคิวให้เตรียมบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ เอาออกจากซองเลยนะคะ
โอเคครับ หลังจากฉีดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอสังเกตอาการประมาณ 15 นาทีนะครับ ว่ามีอาการ เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับผมก็ระหว่างนี้ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมตอนนี้รอได้ประมาณ สัก 6-7 นาทีนะครับ มี อาการ บริเวณที่ฉีดนะครับ ก็จะเริ่มเจ็บๆนิดๆนึงครับผมตรงที่ฉีดเข็มนะครับผมด้านหัวไหล่นี่นะครับ แต่ว่าอาการอื่นๆยังไม่มีอะไรนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเป็นอาการปกตินะครับ ในการฉีดยาแต่ละครั้งก็จะมีระบมตรงบริเวณฉีดนะครับผม ก็เดี๋ยวดูกันต่อครับอีกประมาณ 10 นาที เขาก็จะมีเวลาให้ดูครับด้านหน้านี้นะครับผมก็จะจับเวลาให้เราดูนะครับ แล้วก็
ที่ครบ15 นาทีแล้ว ไม่มีอาการอะไรกลับบ้านได้นะคะ
นี่นะครับแล้วก็จะมีหน้าจอตรงนี้นะครับ เพื่อให้ดูรายชื่อเรานะครับ ว่ารายชื่อเราครบเวลาที่นั่งรอหรือยังนะครับผม ก็เขาจะขึ้นมาบอกเลย ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ อีก1 นาทีครับผมนั่งรอ รายชื่อผมสราวุธบุญชูนะครับผมหรือว่าช่างโจ๊กลำปางนั่นเองนะครับ
คุณศรีและชมพูค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอ
ปวดหัวเริ่มเป็นโน่นนั่นนี่นะคะ ก็สามารถที่จะรายงานเข้ามาได้ ถ้าเป็นเยอะคุยกันแล้ว เวลาโทรมาก็อาจจะมีการแนะนำว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะแต่ถ้าเป็นเยอะแล้วกังวลก็มาที่โรงพยาบาลได้ เอกสาร
โอเคครับผม ผมก็ครบแล้วแล้วก็ ทีมงานที่มาด้วยกันก็ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ลุกออกไปข้างนอกได้นะครับ
เราสามารถเดินทางได้ เขาก็จะขอดูค่ะว่าเรามีใบฉีดวัคซีนหรือยังถ้ามีใบครบเราจะไปโน่นนั่นนี่ได้นะคะ เชิญค่ะ ที่มาใหม่ด้านหน้ามีว่า
เรียบร้อยนะครับผมเราก็ทำภารกิจฉีด ซิโนแวคนะครับเข็มแรกเรียบร้อยนะครับ ก็อาการตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมต้องขับรถต่ออีก คิดว่าน่าจะต้องไปพักที่บ้านอีกประมาณวันสองวันนะครับ นี่นะครับผมนี่วัคซีนเข็มแรกที่ได้มานะครับ ก็เป็นชิโนแวคนะครับ เข็มแรกได้มานะครับผม ตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปแล้วประมาณ7ชั่วโมงหลังจากที่ผมได้ฉีดวัคซีนนะครับตอนบ่าย 2นะครับผมตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับสำหรับอาการข้างเคียงนะครับตอนนี้นะครับก็คือ น้อยมากๆนะครับต้องบอกว่าอาการข้างเคียงค่อนข้างน้อยนะครับแต่เฉพาะตัวผมนะผมคิดว่าบางคนน่าจะมีเอฟเฟกต์บ้างเล็กน้อยหรือว่าเยอะก็แล้วแต่ร่างกายแล้วแต่ภูมิของแต่ละคนอันนี้ ในความเข้าใจผมนะครับผมแต่ ที่แน่ๆเลยทุกคนต้องเป็นนะครับก็คือมันจะระบมบริเวณนี้นะครับก็อย่าไปบีบไปนวดมันนะครับก็ปล่อยให้มันระบมไปนะครับบางคนอาจจะมีอาการมีไข้บ้างก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นไข้กังวลอยู่เหมือนกันเพราะว่าก่อนที่จะไปฉีดเนี่ยผมเป็นไข้อยู่ 2-3 วันนะครับผมซึ่งเป็นไข้ธรรมดาเนี่ยจากการตากฝนทำงานนะครับก็เพิ่งหายใน คืนวันก่อนไปฉีดก็คือเมื่อวานหายเมื่อวานแล้วเมื่อเช้าตื่นมาก็คือรู้สึกว่าร่างกายเราหายเป็นปลิดทิ้งละนะครับแล้วก็ไปฉีดวันนี้ผมก็คิดว่ามันจะเป็นไข้นะครับขั้นเนื้อขั้นตัวปวดเมื่อยเนื้อตัวอะไรตามมานะครับเพราะว่าเรายังเพิ่งหายจากไข้ใหม่ๆนะครับ แต่ว่ามันกลับไม่มีอาการไข้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยมันมีอาการที่ใครหลายคนบอกว่า มันอาจจะหิวหรือว่าหิวข้าวหิวอะไรผมไม่รู้นะแต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะหิวเป็นปกตินะครับ น่าจะปกติผมก็หิวอยู่แล้วแล้วก็หิวน้ำที่สำคัญเลยหิวน้ำใช่รู้สึกคอมันจะแห้งนะครับ ระหว่างที่พูดเนี่ย คอก็แห้งนะครับเราต้องจิบน้ำบ่อยๆนะครับดื่มน้ำบ่อยๆนะครับอาจจะไม่ต้องดื่มเยอะนะครับแต่ว่าจิบ บ่อยๆนะครับผมอย่าให้ร่างกายขาดน้ำนะครับผมก่อนที่ผมจะไปฉีดผมก็กังวลเหมือนกันนะเสียวๆลุ้นๆเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า พอไปถึงแล้วเนี่ย ก็เห็นบรรยากาศเห็นอะไรแล้วค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมเขาก็มีอะไรที่รองรับ นะครับผมเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรด้วยความที่สถานที่เนี้ยมันเป็นสถานที่พยาบาลนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะอุ่นใจนิดนึงนะครับผมเขาก็เตรียมความพร้อมอะไรเรียบร้อยนะครับอย่างดีนะครับต้องขอชื่นชมนะครับอันนี้สถานที่นะครับผมเป็นวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะครับผมถ้าเอ่ยชื่อผิดขออภัยด้วยแต่ว่าประมาณนี้ของลำปางนะครับก็บริหารจัดการนะครับสถานที่แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนต่างๆค่อนข้างทำได้ดีนะครับเดี๋ยวผมเล่าบรรยากาศนิดนึงพอไปถึงนะครับผมก็จะเจอคน เยอะแยะมากมายที่เขาลงทะเบียนไว้นะครับก็มานั่งเก้าอี้ ไปรับบัตรคิวก่อนบัตรคิวเขาก็จะแยกเป็นกลุ่มเป็นสีนะครับผมใครมาจาก จองมาจากส่วนไหนกับสีนั้นสีนั้นก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็ไปนั่งรอนะครับแล้วก็ มีการประกาศเข้าไปทำการ เสียบ การ์ดของบัตรประชาชนนะครับผมที่เป็นแถบแม่เหล็กนะเข้าไปในเครื่องนะครับผมก็ลง ทำการยืนยันอะไรของเขานะครับผมไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับผมมาช้าก็รอนานหน่อยไปเร็วก็ได้เร็วหน่อยผมไม่แน่ใจว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการนี้บ้างนะครับแต่ว่าต้องขอชื่นชมนะครับผมถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ หลังจากที่เราเอาการ์ดบัตรประชาชนเราให้เขาเขาก็ไปเสียบเครื่องนะครับผมทีเนี้ยหลังจากนั้นทุกอย่างมันก็ง่ายไปหมดเลยครับผมเขาก็จะใช้ เราก็จะมี QR code นะครับเขาก็จะลิงก์เข้าไปข้างในที่เขาแจกวัคซีนนะครับในบริเวณห้องที่เขาฉีดยานะครับผมซึ่งเราก็ไปเดินไปอีกทางไปนั่งรอนะครับแล้วก็เดินเข้าไปหาหมอได้เลยนะครับผมรอไม่นานนะครับเดินไปหาหมอนะครับคุณหมอเขาก็จะถามมีโรคประจำตัวไหมนะครับผมแล้วก็แพ้ยาอะไรไหมก็นู่นนี่นั่นไปเสร็จแล้วทีเนี้ยหมอเขาประเมินว่าโอเคสามารถฉีดได้นะครับผมก็ไปนั่งรอเสร็จแล้วทีเนี้ย เขาก็จะเรียกเราไปเอาวัคซีนนะครับผม ก็เป็นการยิงสแกน QR code ติ๊ด นะครับผมพอหลังจากเราสแกน QR code ปุ๊บเราก็เดินไป หาหมอที่โต๊ะที่ฉีดยาได้เลยก็มีอยู่ประมาณเกือบ10โต๊ะนะครับผมทีนี้หลังจากเราเอาเวลาที่เรานั่งรอเนี่ยไอตัวที่เขาสแกน QR code ติดเนี่ยลิงก์ไปหาข้างนอกมีโต๊ะสำหรับใบนัด ในการฉีดเข็ม2รอไว้เลยนะครับผมเขาก็ปริ้นรอเราเลยนะครับพอเราฉีดเสร็จปั๊บเดินไปเลยนะเอาและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่น่ารักเลยนะครับที่ ผมเข้าใจว่า น่าจะเป็นการเตรียมการมานั่นแหละครับผมมีเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับคอยถ่ายรูปให้สำหรับคนที่ต้องการจะถ่ายรูปนะครับผมแล้วผมก็ได้ รบกวนพี่เขาถ่ายให้ซึ่งก็น่ารักนะครับผมบอกเลยนะครับผมใบนัดของหมอเนี่ยปริ้นรออยู่แล้วเราก็ไปแจ้งชื่อแล้วก็รับใบแล้วก็ไปนั่งรอนะครับผมในห้องนั่งรอนะครับเขาก็จัด ให้เป็นเก้าอี้ให้เรียบร้อยนะเปิดแอร์เย็นอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมมีเวลาบอกนะครับแล้วก็มีจอชื่อเราเนี่ยมันลิงก์มาตั้งแต่เรายิงบาร์โค้ดแล้วติดละคือไปฉีดยาแล้วทีนี้มันลิงก์เข้าหน้าจอนี้ว่าหลังจากคุณฉีด15นาทีเนี่ย คุณต้องมานั่งพักตรงนี้พอครบ15นาทีถึงจะออกไปได้เพื่อเฝ้าระวังดูอาการนะครับผม ซึ่งหน้าจอเนี่ยมันจะขึ้นรายชื่อเลยถ้ามันขึ้นชื่อเราเมื่อไหร่เนี่ย5นาที4นาที3นาที2นาที0นาทีคือออกไปได้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของห้องฉุกเฉินนะครับเขาก็มี standby รออยู่เลยเพราะด้วยความเป็นสถานพยาบาลอยู่แล้วนะครับณตรงนี้ก็ค่อนข้างอุ่นใจนะครับผมเท่าที่ผมเห็นนะครับ ผู้สูงอายุก็มีนะครับที่เข้ามาฉีดกันก็ไม่ค่อยน่ากลัวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับผมก็ถึงแม้จะเป็นซิโนแวคนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมขอให้ได้ฉีดก่อนอันดับแรกก็คือขอให้ได้ฉีดก่อนนะครับเพื่อ อย่างเราไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า เราเป็นประชาชนธรรมดาทั่วไปนะครับผมก็จัดสรรอะไรมาได้เราก็จองได้ก็ถือว่าบุญแล้วนะครับก็ได้ฉีดนะครับจะภูมิมีภูมิ 40% หรือว่าภูมิ 80 90 100% อะไรก็แล้วแต่ขอให้มันมีภูมิป้องกันก่อน ไม่แน่ใจว่าเข็มที่2จะสลับสูตรหรือเปล่านะครับเป็นแอสตรานะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ สลับก็คือสลับนะครับผมก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็ต้องฉีดนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีนะครับ จะไปรออีก5 เดือน 6 เดือนไตรมาส 3 ไตรมาส 4 มันก็ไม่ไหวนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมพี่ๆพยาบาลนะครับแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับที่ช่วยกันปฏิบัติงานในวันนี้เป็นอย่างดีนะครับให้ผมแล้วก็ชาวลำปางอีกหลายๆคนนะครับผมที่ได้ฉีดวัคซีนนะครับเข็มแรกในวันนี้นะครับก็เขาก็เหนื่อยนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ ปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็บริหารจัดการย้ำเลยนะครับเขาบริหารดีมากนะครับผมแล้วก็มือเนี่ยเบามากหมอผม ฉีดแทบผมไม่รู้สึกเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วก็มาดูเอฟเฟกต์นะครับในวันพรุ่งนี้หลังจากที่ผ่านไปแล้ว10 กว่าชั่วโมง 20 ชั่วโมงเนี่ยว่ามีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนนะครับผมตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วนะครับครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับผมหลังจากที่ผมฉีดซิโนแวคเข็มแรกนะครับเป็นวัคซีนโควิดนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตอาการเอฟเฟกต์กันนะครับหลัง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวย้อนกลับไปเมื่อคืนก่อนนะครับเวลานอนนะครับผมก็พยายามนอนไม่เอาแขนข้างนี้ไปนอนทับข้างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะระบมนะครับผมก็อาการนะครับนอนหลับสบายดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาการไข้ที่ผมกังวลนะครับว่าจะกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ผมฉีดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นไข้หวัดอยู่นะครับก็ไม่มีนะครับผมไม่มีแล้วผมก็ไม่ได้กินยาพาราเลยนะครับกินเพียงแค่น้ำเปล่าเท่านั้นเอง1ขวดก็หยิบขึ้นไปกินจิบๆเอานะครับผมไม่ถึงครึ่งขวดนะครับ ก็เอฟเฟกต์ใดๆเลยถือว่าไม่มีนะครับผมสำหรับตัวผมนะครับก็มีเพียงแค่ ระบมที่แขนเล็กน้อยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นทุกคนนะครับผมก็ตื่นเช้ามานะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กินได้ปกตินะครับ ไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนหน้ามืดอะไรไม่มีนะครับ ปฏิบัติภารกิจได้ปกตินะครับ ผมก็ออกมาขับรถมาเอาของเองนะครับ ผมวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าผ่านไปแบบโอเคนะครับ ผมก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับ ผมและกังวลนะครับ ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องกังวลนะครับ ผมขอเพียงแค่ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะไปฉีดยานะครับ ผมก็อย่าพยายามอย่ากิน อย่าดื่มกาแฟ อย่าดื่มพวกเครื่องดื่มชูกำลังที่มันกระตุ้นอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องแจ้ง ไม่ปกปิดความลับของตัวเองนะครับ มีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับ ผมแพ้ยาอะไรบ้างก็แจ้งเข้าไปนะครับ สำหรับเข็ม2นะครับ ผมก็มีคิวฉีดในวันที่ 18 เดือนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตอาการเอฟเฟคหลังฉีดบรรยากาศการฉีดเหมือนเดิมนะครับ ในเข็มที่2นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องช่างโจ๊กลำปางไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ